และน้อยเลยเป็นโคตปุ่ตัวนี้เป่าลูกได้ที่สีขุ่นทุกคนถ้ามาตอนนิกาเป็นมือใหม่นะ,นะ,นะทุกคนมือว่านนิกาต้นแหลงมาหันตฝนกระฝนนี่ฝน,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 นอโลอตกมือมัดขึ้น,นเฮ็ดเดือกบเป็นเฮ็ดแต่มื่อน,นี้นะบดได้ตกฝนนะเศร้าตกแล้วทุกคนตกมือเสาวนี่กระน้อยนึง แต่ตัวนี้ฝนเศร้าละเขาก็จะมาคุดขุ่มปูมะพร้าวกับโพอ่ะน้อยมี inform inform ซิคุดขุ่มปูทุเ sure. like รียนก้อนทุกๆโพอ่ะน้อยคุดท้ายเล้ยววันนี้เข่งปูเขากะไม่ได้ทุกคนเลยน้ำบ่หยบหยิบงอบหยิบแล้วมันก็ขึ้นนี่บ่ตายด้วยวันนี้เชอะเบี้ยวเผาก็ว่าเนี่ยน้ำเตะขุ่มปลูปลาโลตัวอยู่ในนี้มาซิปูทุเรียนเช้านี้นะมันเป็นปนพ่นได้ทุกคนปูดอนนั้นจะนิ่งเงันซึ่อกันเอาซึ่งวันนี้ เอ็ดไม้กันักสั่งนะเอ็ดไม้ตอกตอไว้บนไฮดีู้ดลุ่มะพ้าวนะทุกคน โต๊ะไม้ประกันปิดเปิดกินกนนะ้ำม,ม,มัน,ตมน,ตมนตเตน้ากันนะเพี่ยงปอกมาถ่างหน่อยนะเปล่งอะไรนะเพื่อกีโอมปุต้นไม้ถ้ากัดเอาถ้ากระเชยย่างไว้นะ่ปิดทีบอีอตัวเอามาบ้าันก็วายอยู่ในปุ่น อันนี้เขาโตวไว้มือนั้นเป็๊ปปิ้กินอ่ะเป็นยอดอไรกันซีลงหน่อยถ้าจะเร็วเคลื่อนทางกับบริคือรักไปทุกคนมัหนีมนัหนีบริมีเม็ดเทศได้ทุกคนเฮาบริมีเม็ดพล่อยบริมีเลยกะเอาระยะความห่าง ความที่ใส่ไม้สักไพ่แท้ เขาจะปูมังกรนะทุกคนคือถนนปูมังกรซึ่งแต่ปูมมาาว่าเผาฝ่ายย่านต่อไปและความเจริญมากเลยกระเจ้าสีเฮ็ดทางเนี่ยเขามาพีแล้วก็เลยบริปุกคือทาง ไม้หน้ากระเด็นอ้อมไนี่ต้นไม้ห,กหักกระเฮี้ยวพอหน่อยปุ๊ต้นทุเรียนบริเซอฟุน่นนลักคนมีเอฟซีว่ะโอ้โหเซฟุ่นหน้ากระปู FC บ,บ,น,ปดปดบนดินโน,น,น,น่นโน้นหน้วก็ะบนีมเป็นโพนเน่ก็เลยปุ๊ลักมะพร้าวหากักกระซักไว้เร็วมาละยังตะคกนกลุ้มมาละไม้นมหน้ากระเซื่อรถพปูขึ้นขึ้นด้านบอตัวนี้จะเป็นต้นทุเรียนเสียบยอด ทางภาคใต้ปูเสือได้ภูอป็นอากาศหนาวแ่วบ้านห้าอากาศาหอนกับเห็นเพื่อปูได้เ่ยทุกคนที่ห้ากล็ลงปูบงเบิ้งโอ้โหจิเกิดหรือโบละอันก็ต้องทดลองนะทุกคน จะประมาณนี้เหละทุกคนกูมาพาพากกันระยะห่างนะ่ะกะเอาทุกคนน่าจะประมาณหกเมตรนี่ตะคุมนี้มาคุมนี้นะประมาณหกเมตรหกคูณห้าเมตรประมาณนั้นแหละแต่เบื้องในคลิปนะี่ยคือที่กันเลยทุกคนแต่ที่จริงน่ะกะห่างเลยห่างห่างห้างบนนี้มีเมตรเท่าลต่กะกะกะเ,เอาคุมนี้ก็คูด้วยน้อยหนึ่งพอดหน่อย,อยเอาสีจูคูโต พิมสวนคุณมันบุหย่ลกมันแน่นให้กระเจ้าไถ่กับเจ้าไถ่ไปบบริเลิกนะนทุกคนแถวนี้นะซื้อขึ้นจะหอดปูดนซีฟส่สงขุมคือวันพอนะแถวนึงนะได้ส่งแถวสามแถวไปหัาน าซลินปอน้อยปูแล3กกยังอยู่ในศูนย์ทําทางแนวมาปุ้ยสีปุส้นทั้งพุเฮาเฮ็ดขุมเลิกแดดคุณอันเพื่อเฮาสิเอาฟุ่นลงและกะแบบยามเล้งนะคะหดนํานําจังบ่ไไป ผฝนตี่ทุกคนเลยกระหน่เข้าง่าย่้อบที่สุดมากับริ

ครับได้ทุกคนฮอกูตุ่มมะพร้าวกะจักได้จะคุมบรได้นับกะได้หลายเต็มอยู่มโหนี่คุมน,นันคุมน,นันคุมน,นันหนึ่งโศกสามสี่ห้าเฮ้ยไปห้าห้าคุมแล้วกระุดโศกแถวไม่เชื่ออนใบย่านันทื่สายไฟยเชือมาอีนี่ก็ได้คุมหนึ่งทุกคน กับข่าวบอกมากมันเคลือทางนี่อันนี้ก็เป็นถนนทาง,เ,งเ,ดเด็อที่นีนอ่ยบริี่เราเด็ดหมนเอาดีเอาเียนผู้ง,งูนะคือจะพาทุกคนคาากุมาพาข้าวตะคุตเล็บเยอยเมื่ออ่นละไปเอาุ่นมาซื้อเอาุ่นน้ำยาทุกคนยาที่มาตื้อแล้วแบบ ามีชีโง้เลยเพื่อนละน้อยไปเอาหักกะขอนพ้พเบอธนาทุกคนเอามาซื้อเมื่อนี้ละน้อยหากะมาตาไปเอาวันฝุ่นยูวันเตอร์ทุกคนเลยเอาอยูเฟินยาก็ไม่ได้ไปหายไปหน้าเดอ้อมื่อนี้กะนยูเฟินยูสูาคือเก้าแล้ว่ะเอาฟุ้เซื้อขุมมะพร้าวมื่อนี้นะมีมุ่นโง่แล้วก็แก่หักปนกันตอนนี้เอามานะเอาก็เพราะ่าได้เมื่อเช้วนี้ารถไถไปกแก่เอา,เอา เ้ากะเผา,าญูปุแล้วทุกคนฝนกเ็เริ่มมืดและโซกินี่กะโต๊ะลีอโลและคุดขุ่มบ่ได้น้ำโบมันขึ้นมาติพื้นเดี๋ยววันนี้นะี่ยมาซิปุ่มืออื่นเจอฟุ่นืินนี้ละปกติกะได้มาร์กไว้นอกกสกนปกติกะได้มาร์กฟุ่นไว้ก้นนอะกทุกคนมาร์กฟุ่นไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะจะปุ่มเดี๋ยวว่าข้าวเผาญูปุแล้วค้าว่ามืออื่นจะปุ่มเผาวนะวัอนี้ก็เลยเชื่อฟุ่นเชืฟุ่นไว้เตะระคุม จค่น้นเอาไทยไปก็ได้เอาไปฮัตพูกแต่ว่าดินหลมเอาไปก่ได้โบเซอร์ลายเป็นเลิกก็ยาเพราฟุ่นกับ,บลายนี่มันบบทูบ้านทับปูแล้วจะหาฟุ่นมาซือ้ออันนี้นี่ฮัตพูกมือนั้นละเพิ่มได้โหน่งนี้นะ่ะเต็มทุกคนนำนะ้ำมันยังเต็มอยู่บ้านโหน่งนี้นะโบกน่าจะเม็นผ้าตัง่งซอดนะโบกลงลายเติมเร็วเพราะว่าละน้อยเอาผ้าตังโบได้แม่รุ่นหนาทุกคนเอารุ่นบางสุด ถ้ารุ่นหนักกว่านี้ก็มีรุ่นหนักกว่านี้นะราคาก็จะแพงน้อยก็เลยบม่ได้เอาเอารุ่นบางสุดราคาก็จะถึกนี่เสื้อคุณกะอีโผคือเก้ามันอบอดดิงเบาขาวไปดิงงูบางมือก็ง่ายหน้าบางมือก็มาง่ายขึ้นมูนงัวกับเก็บเก็บละขลุ่นหรือว่าเที่วนี้โผล่น้อยกุล เอาอีกแล้วโบโกจะเอาขี้ไก่มาซื้อเนี่ยเป่าลืมได้จะดี่ขุม่มทั้งหมดเลยนี่มาคุยคุยก็บวันนี้เนี่ยมายำยำยำ มาตนาแล้วเธอบบดิงมากล่าคุยด้วยบาชอบมะพาเขาเยอ่นะกุ่มไม่ได้ทมเพอบะเชื่อปุ๋ยับเชื่อทีแล้วนี้ เออเื่เนอนนี้ะเสออม Thank okay. เหตุกินตับเขาเปิงเช่นไงน้ไม้เปิ่ง อย่ามือดแล้วคีเก็บเอามากระโพลอยตัวนั้นมาโกงวะนี่โป่งหยดเลยไปมงแล้วน้อยเลยเป็นโคตรปุ๋ตัวนี้เป็ดเห็บมั่นเนี่ยมางเกมเด่งตัวนี้กับตัวนี้น tiệm ra bà linh, vãi xúc mươi đi phố, phố vô khổng lịt ở quái kì tùm có những cái xôm của mươi linh mà áo bán khổng lưng ha, chả ลนสองคุมสุดท้าย